สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวง
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2567 กระผมว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสที่รักทุกท่านครับ ในปีพุทธศักราช 2567 นี้ กระผมพร้อมด้วยผู้บริหารจังหวัดนราธิวาส ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน จะใช้แรงกายแรงใจในการขับเคลื่อนจังหวัดนราธิวาสของเรา ให้พัฒนาก้าวหน้าไปตามฝันของชาวจังหวัดนราธิวาส เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอถือโอกาสปีใหม่ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสที่รักทุกท่าน ร่วมขับเคลื่อนงานของจังหวัดนราธิวาสของเรา รังสรรค์งานของจังหวัดนราธิวาสเรา นำเสนอสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในจังหวัดนราธิวาสของเรา ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวโลกต่อไปนะครับ ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กระผมขอถืออำนาจแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้ดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสที่รักทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ปราดเปรื่อง และการประกอบกิจการงานของทุกท่านให้เจริญก้าวหน้าไปตามใจปรารถนาของท่านทุกประการ ขอบคุณครับ
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน